สนับสนุนโดย Triple M Magazine แจกฟรีทุกเดือนตามสถานีรถไฟฟ้า BTS สามารถคลิกอ่านออนไลน์ในรูปแบบ e-book ได้ทาง Facebook Fanpage MMM Magazine on Air The Sereno แจ้งวัฒนะ 15 แยก 2 ทาวน์โฮมแนวคิดใหม่ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยและทำโฮมออฟฟิศติดกับศูนย์ราชการ GSB Pay จากธนาคารออมสิน AIS NextG แรงสุดเร็วสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กลับเข้าสู่รายการ Triple M Magazine on Air Mega Mass Media ค่ะคุณผู้ชมคะยังคงเกาะติดที่แม่ฮ่องสอนค่ะ รายการของเราอยู่ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งถือได้ว่าเป็นจังหวัดที่มีสภาพภูมิประเทศ เป็นภูเขาสลับป่านะคะ ยากเข้าถึงการพัฒนา แต่ที่สำคัญรัฐบาลก็ได้ร่วมมือกับภาคเอกชนที่จะนำพาให้เกิดการค้าการขายเกิดขึ้นในพื้นที่ จึงทำให้เกิดนะคะการค้าชายแดน Economic Report Border Trade เกิดขึ้นนะคะ เรื่องราวที่น่าสนใจจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
แม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดที่มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ สภาพภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงชันและสลับซับซ้อน ทัศนียภาพสวยงาม และมีอาณาเขตติดต่อกับแนวชายแดนของประเทศเพื่อนบ้านตลอดทั้งจังหวัด รัฐบาลจึงเตรียมพิจารณาแนวทางการพัฒนาที่สอดคล้องกับความต้องการของคนในพื้นที่และภาคเอกชน เช่นสนับสนุนเส้นทางบินตรงกรุงเทพแม่ฮ่องสอน การคมนาคมขนส่งทางราง และการส่งเสริมการเกษตรแบบพรีเมียม
ในส่วนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเองเนี่ยเรามองยุทธศาสตร์มองภาพในอนาคตว่านะครับว่าคือหนึ่งเนี่ยเราจะเชื่อมต่อเข้าไปยังกับพม่า ซึ่งจะสามารถเชื่อมต่อไปยังเมืองหลวงของกรุงเนปิดอร์รวมถึงเข้าสู่อินเดียได้นะครับอำเภอเมืองเองเนี่ยมีจุดผ่อนปลนการค้าชายแดนอยู่2แห่ง คือจุดผ่อนปลนค้าชายแดนบ้านน้ำเพียงดิน กับจุดผ่อนปลนบ้านห้วยผึ้งนะครับปริมาณการค้าชายแดนเนี่ยในปี 2559 เนี่ยอยู่ที่ 96 ล้านนะครับตัวในปี 2560 เนี่ยนะครับอยู่ที่ 176 ล้านนะครับปริมาณสูงขึ้นนะครับ
ภารกิจหลักของเจ้าหน้าที่โดยอำเภอเป็นหน่วยปฏิบัติร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง อาทิ ทหาร ด่านตรวจคนเข้าเมือง และตำรวจ กำหนดมาตรการในการควบคุมดูแลรักษาความสงบเรียบร้อย จัดระเบียบ และตรวจตราการเดินทางเข้าออกของประชาชนจากประเทศเพื่อนบ้าน ป้องกันการก่ออาชญากรรม ยาเสพติด การลักลอบค้าสิ่งผิดกฎหมาย ตลอดจนการลักลอบหนีเข้าเมือง
หน้าที่หลักของทางปกครองอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับก็จะทำงานร่วมกับทางทหารดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยความมั่นคงตามแนวชายแดนนะครับก็ดูในเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายต่างๆเช่นยาเสพติด อาวุธสงครามนะครับการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ในส่วนการวางกำลังคนของทางปกครองอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนเขาก็ได้ส่งสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนครับจำนวน 4 นาย มาเข้าเวรประจำทุกวันนะครับ หลักๆก็เขาก็จะดูสินค้าเข้าออกเพื่อตรวจดูว่าตรงตามที่ระบุไว้ในเอกสารหรือเปล่า ในกรณีที่เจ็บป่วยเขาก็จะมาแจ้งความประสงค์ที่นี่เพื่อลงทะเบียนควบคุมไว้นะครับ เพื่อเขารับการรักษาตัวต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของมนุษยธรรมที่ เรามีให้กับ เพื่อนบ้านที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนร่วมกัน
การปฏิบัติหน้าที่จุดตรวจช่องทางห้วยผึ้งนะครับ เปิดทำการก็คือ 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานะครับ ส่วนมากก็จะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค แล้วก็สินค้าที่ เข้ามาก็จะมีพวกโคกระบือ ผู้ที่จะนำเข้าหรือส่งออกสินค้าก็ต้องขึ้นทะเบียนกับศูนย์สั่งการชายแดนครับ ยื่นเอกสารที่อำเภอฝ่ายความมั่นคงนะครับ เดี๋ยวทางอำเภอก็จะดำเนินการให้ถึงจะนำเข้าหรือส่งออกสินค้าได้
ขั้นตอนการเข้าด่านนี่มันก็เป็นระเบียบมันก็อำนวยความสะดวกดี การดูแลตรวจค้น ถ้าปล่อยปละละเลยมันก็ไม่ดี คือของผิดกฎหมายเข้าก็ออกก็อย่างเนี้ยมันก็ไม่ดี เพราะนั้นก็ทำหน้าที่ได้ดีละ
ทั้งหมดนี้คือภารกิจของฝ่ายปกครองในการรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนและจุดผ่อนปรนเพื่อการค้าชายแดนเป็นการสนับสนุนการยกระดับเศรษฐกิจชายแดนและประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
คุณผู้ชมคะยุทธศาสตร์สำคัญในการที่จะเปิดประตูให้แม่ฮ่องสอนนะคะเป็นประตูการค้าชายแดนภาคตะวันตกนับว่าเป็นวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมค่ะเมืองสามหมอกนะคะหรือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นเมืองที่สวยงามและก็มีภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสลับป่าประชาชนนั้นนะคะหลากหลายชาติพันธุ์แต่พวกเขาอยู่กันได้ด้วยความเป็นหนึ่งเดียวก็คือเป็นคนไทยถ้าหากมีความเจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้นพี่น้องประชาชนนั้นก็จะมีความเสมอภาคเท่าเทียมกันและก็มีความอยู่ดีกินดีค่ะวันนี้รายการต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่จากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยที่อำนวยความสะดวกให้กับเราได้เข้าไปถ่ายทำเรื่องราวและก็วิสัยทัศน์รวมไปถึงนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่เร่งทำให้แม่ฮ่องสอนนั้นเป็นประตูเปิดการค้าไปถึงเมียนมาและก็อินเดียนะคะขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายและก็พี่น้องประชาชนที่ให้ความร่วมมือในการถ่ายทำในครั้งนี้วันนี้รายการหมดลงแล้วล่ะค่ะสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องราวอะไรมาฝากผู้ชมบ้างนั้นติดตามกันให้ได้กับ Triple M Magazine on Air กับดิฉันไลลาอินทรผลสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะโชคดีทุกท่านสวัสดีค่ะ